สวัสดีครับผม เจอกัน EP2 นะครับผม ที่เดิมนะครับ สวนป้อเลี้ยงหมื่น ตำบลริมปิง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับ ตะกี้ถามแล้วนะครับผม ถามคนงานที่กวาดใบไม้นะครับ ว่าเข้าไป ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะ เนี่ย เป็นคาเฟ่แบบงามขนาดเลย เข้าไปเนี่ย สวนเนี่ย เดี๋ยว เนี่ย คนงานเนี่ย มีคนนั่งชิลอยู่ข้างนอก กินกาแฟ มีเค้ก มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตังในเป็นห้องแอร์ แบบชิลอะ นั่งชิลอะ แค่หลักร้อยก็ไปนั่งชิลได้ ถ้าว่างนะ ครับผม อันนี้เป็นโรงงานที่เปิ้นปั้น เนี่ย นี่น่าจะเป็น เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เปิ้นปั้นกัน ไม่ได้เข้าไปดูนะ แค่จะแวบตรงนี้ไปนะ นี่นะครับผม ตรงเนี้ยเปิ้นปั้น ใจ๊อิฐ ใจ๊ดินนะครับ ไม่ใช่ใจ๊อิฐ เนี่ย แบบเนี้ยครับผม ดินนะ ดินเหนียวอะ เอามาเผา เอามาเผาแล้วก็มาปั้นนะครับ สุดยอด ตรงไหนนี่ยังบ่เกยมานะ ครั้งแรกมาเหมือนตึกนะ กับหัวหน้ากนก ละอ่อนนักศึกษาเดินไปตะกี้มาเข้าหั้น เห็นว่าเดินไปตางหลังตางใน ว่าหมอไปตี้ไหนหมอ ลองไปดูกัน เปิ้นว่าเอารถเข้ามาได้นะครับผม ก็เลยเนี่ย มีแต่แคมป์คนงาน แม่นเหรอ แคมป์คนงานเนาะ ซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ อ่ะ ซ้ายดีกว่า ขวา โอ้ อันนี้ก็ต้นไทรมาแล้ว กำลังก่อสร้างแหม ยังบ่เสร็จแหมเยอะเลย กำลังเนี่ย มา ยังบ่สมบูรณ์แบบ
สวย
ไหน
ต้นไม้
ต้นไม้อะ
น่ารัก
น่ารัก น่ารักษาไว้หรือว่านะ เนี่ย ไปตรงนี้ก็ได้ ไปตรงพุ้นก็ได้ ไปตรงไหนวะเนี่ย ไปไหนวะ มันทางไปได้หมดละ อีกหน่อยเขาต้องลาดไปนี่ 100 กว่าไร่อาจารย์ ไปได้หมดละ ของเปิ้นหมดอะ สวนป้อเลี้ยงหมื่นเนี่ย เนี่ย โอ้ ทางซ้ายไม่ไปแล้วว่ะ มันจะไกลเกินไปแล้ว
ไปไม่ได้
ไปได้นะ มันไปได้อีกนะ
ไปได้อีก
ใช่ แต่ไปทางนี้ไง ทางนี้มีที่เขาทำไง โอ้โห เนี่ย ก็ปั้นมาจุจุจุกันนี้ แล้วก็ได้เปิ้นก็เอามาประกอบมาทำเป็นอะไรอย่าง เนี่ย ตรงนี้ก็ นี่ก็ปั้นกันนั่นแหละ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นที่เขาปั้นกันนะครับ
อืม
ห้ามถ่ายรูป ผมไม่ได้ถ่ายรูปครับ ผมถ่ายวิดีโอนะฮะ จริงๆ เลี้ยวนี่ได้นะ ถ้าไปนู่นมันจะไปอ้อมไกลมาก
ใช่ แคมป์
กูเจอนักศึกษาอีกแล้ว เนี่ย ตรงนี้ก็มีแบบเนี้ยนะครับผม
อันนี้วิหารเทพ
กูจะมาขวางนักศึกษาเขาไหมเนี่ย
เออ
โอ้ มีหมา
เขาห้ามเข้ามั้ง
เหรอ
เออ
เข้าได้อยู่ รถเข้าได้อยู่
ไปไหนครับผม
จะเอารถขับวนดูไงครับ
จริงๆ มันวนไม่ได้นะพี่
อ๋อ
พี่ขับออกทางนี้เลยนะครับผม เพราะว่าตรงนู้นเป็นก่อสร้าง
ครับ
ใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวหลงครับ นี่ออกขวาแล้วก็ตามทางออกเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไกด์พานักศึกษาเที่ยวเนาะ ข้างหลังน่าจะเป็นครู ว่าวนขวานี่เลยใช่ไหม เข้าไปซ้ายเดี๋ยวพี่จะหลง เพราะมันกว้างไงอาจารย์
ใช่
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาดูต่อนะครับ อ๋อ สองคนน่าจะเป็นไกด์
ใช่
เนาะ
อือฮะ
พาเนี่ย
โอเค แล้วตรงนี้คือตรงไหน
อันนี้ก็วนออกไป อันนี้เป็นที่พักไง คือใครจะมาพัก หรือว่ายังไง มีคนงานเนาะ ต้นไม้
ออฟฟิศของป้อเลี้ยงเปิ้ลไง
ใช่ บอกให้วนออกตรงนี้
อือฮึ แม่รู้สึกเป็นออฟฟิศเปิ้ล มีงานจะ
เออ ใช่ เนี่ย
บ้านก็อาจจะอยู่นี่
แม่น มีส่วน ไปทางไหนต่อเนี่ย ทางขวานี่มั้ง
ขวา
ใช่ไหม
อือฮึ
จริงๆ ไปนู่นก็ได้นะ แต่ เฮ้ย นี่ได้เหรอ
ได้ไหม ได้มั้ง
ไม่ได้ อันนี้มันบ่มีรอยรถเลย อันนี้มันไปนี่ <laughs> ที่ไอ้มาถ่ายตะกี้เนี่ย ตรงวิหารทองเนี่ย
อือฮึ
เออ วิหารพระทองเนี่ย พระธาตุอะ พระธาตุยอดทองอะมั้ง ฮะ
เรียกวิหารนะ
วิหาร <laughs> มันเป็นพระธาตุบ่ใช่อะ เป็นทรง เออ มันกว้างถึงบอกว่าจะหลง ถ้าไปถนนเรียบๆ นั่นคือทางออกอะ ไปได้หมดอะ ไปนู่นน่ะ เป็น 100 กว่าไร่อะ วะ เนี่ย
โอ้ ระวัง
มีวัวด้วย เป็นฝูงเลย แล้วเขาดูแลไปไหนวะ
ไม่รู้
ปล่อยธรรมชาติ เนี่ยอาจารย์
ใช่
ตะกี้ผมมาถ่ายตรงเนี้ยน่ะ รถเข้ามานะ เออ วัวหลบหน่อยจ้า น้องวัว
อย่าไปบีบแต่นะ
บีบทำไม อ๋อ กินหญ้ากันใหญ่เลย โอ้โห น่ารักทั้งนั้นเลย ตัวเล็กก็มี <laughs> ก็เลยตัวน้อยอาจารย์ <laughs> โอเค ไป กลับกันดีกว่า เข้ามาตางในก็บ่ค่อยมีหยังเต้าใดนะครับผม ก็ขับรถวน โอ้ เป๋นร้อยกว่าไร่อะ เปิ้นยังกั๋วหลงเลยนะ กั๋วเฮาหลงนะ แค่นี้ก็หลงแล้วนะครับผม บ่าเดี่ยวนี้ออกตรงไหนยังบ่ฮู้เลยเนี่ย ก็ตามถนนไปเรื่อยๆ เนี่ย <coughs> ว้าว ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ใครชอบคลิปที่ผมทำ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ ให้รับชมอีกเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ยังก่อสร้างบ่เสร็จนะครับผม ยังมีแหมเยอะนะครับ เอามาออกตรงนี้เลยอะ
อือฮึ
ตรงนี้จอดรถเลย
ประตูออกพอดี
ออกประตูเนี่ย <laughs> ออกพอดีว่ะ เออว่ะ ดีว่ะ เออ เจ๋งดีอ่ะ ไม่ต้องออกทางเดิมละ ออกนี้เลย เออ เจ๋งดีอ่ะ ออกแล้วนะครับผม ฮ่าฮ่า
น่าจะชอบศิลปะเขมร
ใช่ มันเป๋นหม้อเขมรหม้อ
ใช่
เนี่ย ไอ้ก็ว่ามันบ่เหมือน
ศิลปะของโบราณ
วัดตี้ไป เออ ของโบราณเนี่ย
เขาเรียกเทวาลัย
อันไหน
อันที่มียอดทอง
อ๋อ
เทวาลัย
เนี่ย แล้วเนี่ยเรียกตำรวจ สวัสดีครับ ตำรวจงอกหัวให้ด้วยใช่ไหม
เออ
<laughs> นึกว่าพ่อเลี้ยงขับรถออกมาก้า <laughs> ไอ้เนี่ย วิ่งไอ้พระธาตุนั่นนะ ตี้ยอดทองน่ะเทวาลัยมา
ใช่
ของขอมอ่ะของเขมรอ่ะนะ
ใช่
ว่า เอ๊ะ มันดูจากสิงห์ ดูจากพญานาคอ่ะ มันเหมือนของขอมของอันนี้มากกว่า
ดูวิธีเขาปั้นสิ
นะ
เนี่ย ของปั้นง่ายๆ
เนี่ย อันนี้เป๋นโคมไฟเข้ามาว่ะ
ใช่ เพราะคนไทยเราจะไม่ได้มีเทวาลัยกลางน้ำ จะไม่มี เราจะเป็นวัด
เออ โอเคครับผม ออกมาสู่ถนนเส้นหลักนะครับผม ง่ายๆ เลยนะครับผม เจอสะพานศรีวิชัยก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับผม จับ GPS มาสวนพ่อเลี้ยงหมื่นก็จะเจอนะครับ บ้านผมก็อยู่กับสวนไม้เลื้อยพ่อเลี้ยงหมื่นนะครับผม ผมเคยเจอตัวจริงท่านด้วยนะครับผม พ่อเลี้ยงหมื่นเนี่ย เจอในทีวีนะครับผม <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อน ได้เวลาไปเซาะสตางค์ก่อน หาเงินก่อน ไปขายครัว ขายแคบขายก่อนนะครับผม อุ๊ย แรงจัง อะไรอะ เสื้อสีแดง กล่องสีน้ำเงิน ส่งอะไรเนี่ย พิซซ่า โอ้โห โอเคครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งอยู่นะครับผม ตะกี้แดดแรงมาก เดี๋ยวตอนเย็นตกอีกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปที่ผมทำ ช่วงนี้ยังไม่ได้เล่นกีตาร์ร้องเพลงเท่าไหร่ เพราะเพิ่งปล่อยของไปอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม ตอนที่เมาแล้วเล่นกีตาร์ เลยพักเบรกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะซึม เดี๋ยวจะเลอะเลือนเกิน เหมือนพี่เสกนะครับ <laughs> โอเคครับ ถ่ายคลิปอย่างนี้ให้รับชมกันบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวออกพรรษาเจอกันครับ กับคลิปงานเผาศพตุ๊เจ้า หรือว่างานส่งสการล้านนาของหลวงปู่ครูบา พระสงฆ์องค์เจ้านะครับผม ที่เป็นนกหัสดีลิงค์ มีแน่นอนครับผม เพราะผมคาดว่าออกพรรษาช่วงเดือนพฤศจิกา กันยา ตุลา ตุลา พฤศจิกา ประมาณตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีแน่นอนนะครับผม งานเผาศพตุ๊เจ้า เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมนะครับ เพราะคลิปงานเผาศพตุ๊เจ้าผมได้ยอดดูเยอะเนาะ หลายแสนเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพูดเยอะไปเดี๋ยวจะโม้เกินไปนะฮะ <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามตอนนี้นะ ว่าจะจบก็เดี๋ยวยังพูดไม่หมดไง เดี๋ยวลืม ขอบคุณผู้ติดตามตอนนี้ 1,700 กว่าคนนะครับผม คาดว่าจะถึง 2,000 คนในปลายเดือนนี้นะครับ ต้นเดือนกันยานี้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ